ครับกับสวัสดีแฟนตะกร้อทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบกับตะกร้อไทยแลนด์ครับสมาชิก วันนี้แอดจะมาบอกข่าวสารดีๆครับเผื่อใครยังไม่รู้ครับสมาชิกพรุ่งนี้วันที่ 9 สิงหาคมครับจะมาถึงแล้วครับสมาชิกรายการ Super Fight ครั้งที่ 10 ครับณสนามรามอินทรา 40 ครับสมาชิก บอกเลยว่ามันดุเดือดแน่นอนครับสมาชิก เป็นคู่หยุดโลกคู่หยุดจักรวาลครับสมาชิก จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากเตยซัมติงครับสมาชิกที่พบกับ 1 บางชันหรือว่า 1 เกาะเพชรฟาร์มครับสมาชิก บอกเลยว่าคู่นี้มันดุเดือดแน่นอนครับ แฟนๆรอชมรอเชียร์กันอยู่ครับ ผมรู้ เพราะว่าผมก็รอชมเหมือนกันครับ วันนี้จะมาแจ้งข่าวสารคร่าวๆทั้งหมด 4 คู่สมาชิกเผื่อใครยังไม่รู้ครับ ใครรู้แล้วก็รู้ไปครับสมาชิก ครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เรามาเริ่มด้วยคู่ที่ 1 กันเลยดีกว่าครับสมาชิกคู่ที่1ครับกำเนิดเกิดคู่เอกครับสมาชิก ระหว่างเตยซัมติงครับสมาชิกที่พบกับ 1 บางชันหรือว่า 1 เกาะเพชรฟาร์มครับสมาชิก บอกเลยว่าคู่นี้ชิงสินสอดกันในพารา 2M ครับสมาชิก บอกเลยว่าคู่นี้ใครจะเป็นหนึ่งในตองอูต้องมารอชมมารอเชียร์กันครับสมาชิก ใครรักไหนชอบไหนก็ลองกดวิจารณ์กันมาทีครับ ชอบเตยหรือว่าชอบหนึ่งครับสมาชิก วันนี้ก็คร่าวๆก็ตามนี้ครับ ต่อด้วยคู่ที่ 2 กันครับสมาชิก คู่ที่ 2 ครับจาก XCO ครับสมาชิกที่พบกับฟุกสารคามครับสมาชิก บอกเลยว่าคู่นี้ก็น่าชมน่าเชียร์ครับสมาชิก ต่อด้วยคู่ที่ 3 กันเลยดีกว่าครับ คู่ที่ 3 ครับ คู่ที่ 3 ครับ มาตินครับสมาชิกที่พบกับชิดบางพีครับสมาชิก บอกเลยว่าคู่นี้เด็ดดวงครับ มันครับสมาชิกแล้วเรามาต่อด้วยคู่ที่ 4 กันครับ คู่ที่ 4 ครับ คู่ที่ 4 นะครับ คู่ที่ 4 ครับต้าแอนไทยน้อยบะขามครับสมาชิกที่พบกับโกแอนยักษ์เมียนมาครับสมาชิก บอกเลยว่าคู่นี้ 2-2 มันแน่นอนครับสมาชิกคู่นี้น่าชมน่าเชียร์ครับสมาชิกน่าเจียมากเลยครับ ระหว่างไทยกับพม่าครับสมาชิก บอกเลยว่าใครจะเป็นหนึ่งในตองอูต้องมารอชมมารอเชียร์ครับสมาชิก แต่ก็ไม่น่าเชื่อครับสมาชิกว่า 2 คนนี้จะมาพบกันได้ครับสมาชิก ระหว่างเตยซัมติงกับ1บางชันครับสมาชิก คู่นี้พบกันในรูปแบบเหลี่ยมเสิร์ฟแปรฝีข้ามไม่มีบล็อกครับสมาชิก บอกเลยว่าคู่นี้อยู่ที่ทักษะล้วนๆครับฝีเท้าก็ล้วนๆครับสมาชิก บอกเลยว่า 2 คนนี้ก็ไม่ธรรมดาครับสมาชิกใครจะเป็นหนึ่งในตองอูต้องมารอชมวันพรุ่งนี้ครับสมาชิกณสนามรามอินทรา 40ครับสมาชิก บอกเลยว่าสนามแตกแน่นอนครับอีกอย่างนะครับสมาชิกใครยังหาสนามไม่เจอนะครับ หรือว่าใครไปไม่ทันนะครับ สมาชิก บอกเลยว่ากดหน้าช่องได้เลยครับสมาชิก สนามหลักสนามจริงอยู่ข้างหน้าช่องครับสมาชิกไม่พูดเยอะรู้งานรู้มือกันอยู่ครับสมาชิก บอกเลยว่ารักไหนชอบไหนก็กดวิจารณ์กันมาทีครับสมาชิก5 บาท 10 บาทก็ดำได้ซอยได้ครับ ดีกว่านั่งน้ำลายเหนียวดูไปเปล่าๆนะจ๊ะมันเสียเวลาครับเงินอยู่ในอากาศอยู่ที่คุณจะคว้ามันได้หรือเปล่าเท่านั้นเองจ้าอย่าลืมมารอชมมารอเชียร์กันนะครับรายการพิเศษครับ Super Fight ครั้งที่ 10ครับนานทีปีหนจะมีครั้งครับสมาชิก3 ทุ่มตรงเป็นต้นไปครับสมาชิกณสนามรามอินทรา 40 ครับบอกเลยว่ามันเด็ดดวงแน่นอนสนามแตกแน่นอนครับบอกเลยว่าคนดูพร้อมฟาดสายตาครับแต่ 2 คนนี้พร้อมที่จะฟาดทุกอย่างที่มีครับพร้อมที่จะงัดออกมาครับสมาชิก งัดอะไรไม่รู้ต้องมารอชมกันครับ อีกอย่างครับบอกเลยว่าถ้านายไม่ลงเราคงได้มันแน่นอนครับสมาชิกก็ตามนี้ครับคร่าวๆ4คู่สมาชิกอย่าลืมมาดัมมาดวงกันนะครับใครไปไม่ทันหรือว่าใครอยู่ไกลครับสมาชิกก็กดหน้าช่องได้เลยครับมีให้ดูครับ ดูแบบสดๆร้อนๆเลยครับเพราะว่าคนเตะมันร้อนครับสมาชิกก็ตามนี้ครับอย่าลืมสนามหลักสนามจริงอยู่หน้าช่องนะครับสมาชิกบอกเลยว่ามันเด็ดดวงแน่นอนครับสมาชิกสำหรับวันนี้ทีเด็ดเพชรทรพีขอตัวก่อนครับอีกอย่างใครทายถูก4คู่ครับแอดมีรางวัลให้นะครับกดหน้าช่องครับสมาชิกก็ตามนี้ครับ แล้วก็4คู่ถ้าใครทายไม่ถูกอีกแอดก็มีรางวัลให้เหมือนเดิมครับสมาชิกอยากรู้กดหน้าช่องครับสำหรับวันนี้ทีเด็ด เพชรทรพีหรือว่าตะกร้อไทยแลนด์ขอตัวก่อนครับ Let's go.